สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดวาร์ปร้านเด็ดวันนี้ค่ะกิ่งพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ภายในปั๊มปตทค่ะที่ถนนอุบลตราการวันนี้มีหนึ่งร้านเด็ดๆที่กิ่งจะพาคุณผู้ชมมาเปิดวาร์ปกันกับร้านก๋วยเตี๋ยวครัวคุณย่าสูตรพิเศษตามกิ่งไปวาร์ปกันเลยค่ะตามมาค่ะ และตอนนี้ค่ะกิ่งอยู่ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่าแล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวอธิษฐานเหลืองวิสุทธ์นะคะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อหนึ่งค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่า
ค่ะ
สาขาปตทอุบลตการนะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านแถวนี้ชอบเรียกว่าปตทบ้านประดู่
ที่บอกว่าสาขาแน่นอนต้องมีต้นฉบับ
ใช่ค่ะ
ต้นฉบับมาจากสูตรเด็ดของเรายังไงบ้าง
ต้นฉบับก็จะมาจากก๋วยเตี๋ยวหมูหมัก
อืม
เคาะระฆังค่ะพอดีว่าทางในส่วนของเคาะระฆังเนี่ยจะเป็นแบรนด์อยู่ที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมคะทีเนี้ยเราด้วยที่ความว่าเราอ่ะเป็นผู้ผลิต
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ชื่อในนามบริษัทครัวคุณย่าอินเตอร์ฟู้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะสร้างชื่อเสียงในแบบฉบับของเราเองด้วยบ้างก็คืออยากจะเสริมความแข็งแรงให้กับแบรนด์ซึ่งเราก็เลยแบบมาคุยกับทางเจ้าของปั๊มเนาะเจ้าของปั๊มก็แบบมีที่ให้เช่าอยู่แล้วเราก็เลยว่าเอ้ยสนใจตรงเนี้ยทำเลคือสนใจรู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เสริม อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยแบบตอนแรกก็หมูปิ้งก่อนค่ะมาลงหมูปิ้งใช่เริ่มจากมาจีบจีบเรื่องลงหมูปิ้งก่อน
อ่าเริ่มจากหมูปิ้งก่อน มาจีบหมูปิ้งก่อนเอาหมูปิ้งมาเสนอก่อน
เอาหมูปิ้งมาเสนอก่อนเขาก็แบบว่า
<laughs> ค่ะ
เออโอเคหมูปิ้งแล้วเรามี
อืม
product อะไรอีกแล้วก็อยากนำเสนอก๋วยเตี๋ยวอ่ะให้มันไปทางเดียวกับหมูปิ้ง
อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยแบบก๋วยเตี๋ยวขอสาขานี้แล้วกันว่าก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่า
ค่ะ
เพื่อที่จะลูกค้าได้รู้จักว่าเอ้ยครัวคุณย่าทำอะไร
ค่ะ
จริงๆแล้วธุรกิจของครัวคุณย่าก็คือเป็นธุรกิจด้านอาหาร
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็มีจุดเด่นในส่วนของการแบบทำหมูนุ่มหมูปิ้งไส้กรอกอีสานหมูสเต๊ะ
อ่า ค่ะ
เราก็เลยมาแบบ
ต่อยอดมาเลย
ต่อยอดมาเลยเพื่อที่จะให้มันครบวงจรในรูปแบบของการทานอาหารในร้านค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะที่บอกว่าต่อยอดเนี่ยต้องมีสูตรเด็ดแน่นอนเป็นอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวเพราะว่ามาอยู่ในปั๊มลูกค้ามาปุ๊บจอดปั๊บได้กินปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่ซึ่ง ถูกค่ะแถวเนี้ยแถวนี้เห็นว่าทางเจ้าของปั๊มเนี่ยคุณบอลแกก็บอกว่าแถวนี้หาอาหารกินยาก
แบบนั้นเลยอืม ค่ะ ค่ะ
มาแล้วแบบในรูปแบบที่อาหารสะอาด
อืม
แล้วก็ น่าทานเนี่ยแถวเนี้ยยังไม่มี
อ่า ค่ะ
แล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้
อ่า
แล้วคือเหมือนมาตรฐานอ่ะเขาเชื่อมั่นว่าเขารู้จักแบรนด์เราครัวคุณย่าอินเตอร์ฟู้ดเขาก็บอกว่าเออ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลองทำดูไหมที่นี่ลองมาเปิดก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ อืม
เราก็เลยมาเปิดร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่าแล้วก็เพิ่มเมนูที่เป็น
ค่ะ
signature เข้าไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเมนูบะหมี่บะเต็งหมู
บะหมี่บะเต็ง
บะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
บะเต็งเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยมันเป็นเหมือนสูตรที่มาจากฮ่องกงเป็นหมูบะเต็งเราไม่ได้แบบว่าพัฒนาคิดค้นโดยที่เราไม่มีสูตรเรามีเชฟ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผู้ช่วยเชฟมาจากโรงแรม JW Marriott
นี่
แอ
นำเข้าด้วยค่ะไม่ธรรมดานะ
นำเข้าด้วยค่ะไม่ธรรมดาก็เหมือนว่า
<laughs> อ่า
เราก็แบบเชฟก็มาแบบช่วยปรับ
อ่า
เมนูให้มันดูน่ากินให้คงที่รสชาติมีสูตรการที่มันมีสูตรเนี่ยเราจะได้กินรสชาตินี้ทุกๆครั้งและในทุกๆชามค่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเมนูยำยำ signature มันก็เป็นเหมือนถ้าเรียกศัพท์ชาวบ้านก็มาม่าเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราเป็นมาม่าต้มยำสูตรพิเศษ
ให้คงที่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า อุ้ยน้ำลายไหล
ใช่แล้วก็แบบจบท้ายด้วยชีส
<laughs> นี่
นี่คือมันจุดเทคนิคกิมมิคของเมนูนี้แล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ออกไปทางเผ็ด
อ่านิดนึงนิดนึงเปรี้ยวจี๊ดด้วยไหมคะ
อ่ะนิดนึงใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อร่อยมาก
มาเมนูแรกกันเลยค่ะนี่คือ
นี่คือยำยำ signature ค่ะ
ยำยำ signature ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เอง
ใช่แล้วถูกต้องค่ะแล้วก็จะแบบ
รสชาติจะจี๊ดจ๊าดยังไงบ้างคะคุณหนึ่ง
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มแต่ว่าเค็มไม่มากแต่ที่สำคัญคือมีชีสโรยอยู่ด้านหน้าเยิ้มๆใช่ค่ะแถมตามด้วยไข่ต้มยางมะตูม
อืม อืม ค่ะ ไม่ธรรมดา โอ้โหถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เข้ากันมากเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกโรยหน้ามาด้วย
โอ้ มีใช่ค่ะเป็นทะเล
ค่ะเป็นสูตรเด็ดของเราอีก
ค่ะยก ของร้านค่ะ
จานต่อมา
ต่อมาก็จะเป็นตัวของเส้นหมี่เย็นตาโฟพิเศษ
อืม
มันพิเศษตรงที่ว่าเย็นตาโฟทั่วไปเนี่ยจะเป็นแค่ซอสเย็นตาโฟ
ค่ะ อืม
แต่ที่เนี่ยเพิ่มความเมนูให้มันดูอร่อยมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็มีการใส่น้ำซีฟู้ด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มีความรสชาติของเย็นตาโฟซอสเย็นตาโฟกับน้ำซีฟู้ดเนี่ย
อืม
มันอยู่ในกลมกล่อมในชามเดียวกัน
อื
มันจะได้ทั้ง
ม
หวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดใช่แล้วมันเป็นแบบ
นี่คือสูตรเด็ดของเขาเลย โอ้โห <laughs> คือเครื่องก็เต็มน่ะเครื่องเต็ม
advance อ่ะแบบเหมือนกับว่าเอ้ยเราไม่เคยเห็นเย็นตาโฟเชื่องเครื่องก็เต็มแล้วยังแบบว่ารสชาติยังแบบ
อืม น้ำซุปเข้มข้น
เอาพูดแล้วน้ำลายไหล
เออ <laughs> ทำเองน้ำลายไหลเองเออ
ทำเองน้ำลายไหลเองแบบว่าเราก็เพิ่งกินมาเมื่อกี้แต่เรารู้สึกว่าเราหิวแล้ว
เออ เออ เออ
ก็คือแล้วก็มันจะเป็นลักษณะของแบบปลา มีเห็ดหูหนูขาวมีปลาแล้วก็มี
อืม ค่ะกรุบกรุบ
กรุบกรอบแล้วก็มีลูกชิ้นปลากลมมีลูกชิ้นปลาเส้น
อื ม ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกด้วย
อื ม ค่ะ
ทีนี้เราทีเด็ดคือซอสเนี่ย เราผสมสองสูตร
ค่ะ
แล้วก็เรามีการตวงที่เราชั่งสูตรนะคะเพื่อ
อืม คือสูตรของเราก็ต้องมาตรฐานระดับของเราด้วย
ใช่มาตรฐานใช่สองตัวนี้แล้วก็เพิ่มด้วย
อืม
advance คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่เข้าไปเพิ่มความเผ็ดให้กับรสชาติเมนูนี้
ค่ะ ลงตัวมาเป็นถ้วยนี้เลยนะคะคุณผู้ชมต้องมาลองเอาล่ะที่บอกว่าเป็นหมูหมักหมูนุ่มนี่คือ
มากๆค่ะ อ่านี่เลยค่ะ
ถ้วยนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะเราเรียกว่า
พระเอกอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะบะหมี่บะเต็งค่ะบะเต็งหมูนะคะเป็นเราทำมาจากหมูสามชั้นแล้วก็ผ่านการเคี่ยว
อื ม ค่ะ อืม
คั่ว ด้วยรสชาติที่หาทานในจังหวัดอุบลเนี่ยที่นี่ที่เดียวค่ะ
นี่ต้องบอกว่าที่นี่ที่เดียว
ต้องบอกเลยแล้วก็บะหมี่ด้วยนะคะบะหมี่เนี่ยเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆเส้นเหนียวนุ่มเด้งๆอังใช่แล้วมันจะไม่เละเส้นจะใสๆนุ่มๆเหนียวๆอยากให้ลองจริงๆเพราะว่าบะหมี่เนี่ยคือทุกอย่างเมนูทุกอย่างเนี่ยทางหนึ่งเนี่ยกับคุณแม่เนี่ย
ยังไงละลายในปากไหม อ๋อมันต้องเด้งด้วยเออต้องเด้งด้วย อ่า อืม ค่ะ
จะคัดสรรวัตถุดิบอะค่ะอย่างที่บอกว่าเน้นคุณภาพแล้วก็มาตรฐานแล้วรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยังไงหนึ่งทำนะของอร่อยอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า อืม ค่ะ อืม
คนในครอบครัวเราก็ทานแล้วส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ชอบทานของอร่อยอะ
ค่ะ อร่อยแบบไหนก็ถ่ายทอดมาให้ทุกท่านได้ชิมได้ชมอ่ะแบบนี้เลยสำหรับความอร่อยใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ ใช่แล้วใช่ค่ะทำด้วยใจแล้วก็อยากให้เห็นความตั้งใจของการทำร้านเราทำร้านเพื่อที่จะแบบว่าให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขกับการกินอาหารที่ร้านเรา
อืม ค่ะ นอกจากจะได้มานั่งทานอาหารแล้วก็มาเช็คอินมาถ่ายรูปได้นะเสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในแกลเลอรี่ร้านอาหารน่ารักน่ารักตรงมินิมอลนะคะเนี่ยตรงสวนเป็น garden เป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ โอ้ยถูกต้อง ส่วนมินิมอลส่วนนน ตก ตกแต่งสไตล์ตะวันออกค่ะจีนเกาหลีญี่ปุ่นมาเต็ม
อ่า ผสมผสาน mix
ทีนี้ร้านเรามีตอนนี้โปรโมชั่น
อืม
ตอนนี้ถึงสิ้นเดือนหนึ่งอยากให้ถ่ายภาพผนัง paint ผนังเนี่ยโดยช่างฝีมืออาชีพของจังหวัดอุบลเลยมีภาพ paint ผนังสไตล์ญี่ปุ่นซึ่งเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนของดวงใจของเราหัวใจเราเลยก็คือลูกสาวสองคน
ค่ะ อ่าที่อยู่ตรงฝาผนังนั่นแหละ
เป็นภาพเพ้นท์ที่อยู่ฝาผนังข้างๆร้านเนี่ยถ้าลูกค้าที่มาแล้วถ่ายรูปเช็คอินที่นี่เราแถมน้ำเปล่าให้หนึ่งขวดค่ะ
อืม อื ม โอเค โปรโมชั่นนี้น่ารักค่ะคุณผู้ชม ได้เช็คได้แชร์ได้ชิมความอร่อยกันไปด้วย
ค่ะ
มาต่อกันที่เมนูนี้ค่ะคุณหนึ่งค่ะ
เมนูนี้เราชื่อว่าข้าวหมูแดงค่ะ
อืม
ข้าวหมูแดงทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้าวหมูกรอบด้วยข้าวหมูแดงเนี่ยหมูแดงเราก็หมักเองอีกเช่นกันทำเองโดยคุณแม่ของเราเองนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ มีสูตรพิเศษสำหรับความนุ่มของหมู
มีสูตรพิเศษ ถูกต้องค่ะเรามีสูตรลับความอร่อยหมูนุ่มและเด้ง
อืม
อืม
ที่สำคัญต้องเด้งด้วยเป็นอะไรเกี่ยวกับความเด้งไหมคะ
ใช่ใช่ <laughs> เราทานคอลลาเจนเยอะค่ะ
อ๋อ ต้องกินแล้วเด้งด้วยนะแล้วน้ำราดของเขาเป็นยังไงคะคุณหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็คือใช้น้ำหมักหมูแดงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาเคี่ยวกับ
อืม
เครื่องปรุงเครื่องเทศนะคะแล้วก็ใช้ฝีมือของการปรุงของกุ๊กที่ร้านพร้อมด้วยการชั่งตวงสูตรที่มันจะต้องเป๊ะทุกครั้งที่ทำบอกได้เลยว่าใส่ใจ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กุ๊กที่ร้านเราเนี่ยทุกจานเนี่ยเขากุ๊กเขาใส่ใจในการทำจัดทำให้มันดูน่าทานอันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากหมูแดงเราทำเอง
ทุกจานอะ อืม ค่ะ ข้าวมันไก่จานนี้เป็นยังไงคะยังเด้งเหมือนเดิมไหมคะไก่ของเรา
ข้าวมันไก่ก็ไม่นุ่มค่ะนุ่มไก่นุ่มไก่นุ่มค่ะเป็นไก่นุ่มแล้วก็
เป็นไก่นุ่มแล้วกันเนาะ <laughs> ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะทั้งหมูแล้วก็ไก่เนี่ยเรามาจากเจ้าใหญ่เลยนะคะก็คือเบทาโกรกับ
อืม ค่ะ นี่คัดสรรเนื้อสัตว์เลยวัตถุดิบส่งตรง
CP ใช่แล้วค่ะวัตถุดิบเนี่ยส่งตรงเลยค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยเบื้องหลังของการเป็นหลังบ้านของก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่าคือโรงงานหมูปิ้งครัวคุณย่าอินเตอร์ฟู้ด
ค่ะ อืม นี่สนับสนุนโดยตรงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาอีกหนึ่งจานค่ะเป็นเมนูทานเล่นระหว่างรอนั่งทานก๋วยเตี๋ยวกินเกี๊ยวกรอบๆไม่ใช่เกี๊ยวสิเขาเรียกว่า
ค่ะ ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะกรอบกรอบมากกรอบกรอบไป3
ป่อเปี๊ยะทอดหน้า กรอบมาก
วันเลยค่ะ
ต่อปอเปี๊ยะทอดนะคะสูตรเด็ดของเราอยู่ที่ตรงไหนคะสำหรับปอเปี๊ยะทอดอืม
ค่ะ อยู่ที่แป้งค่ะอยู่ที่แป้งที่เราเลือกแป้งนะคะแป้งของปอเปี๊ยะเนี่ยมันจะต้องผ่านการแช่แข็ง
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มาทำละลายแล้วมันจะมีวิธีคือเอาผ้าขาวบางมาห่อเพื่อให้มันแบบไม่ติดกัน
อืม อื
ทีนี้เนี่ยตัวไส้ก็จะเป็นผักที่ผสมกันเป็นผักรวมมิตรนะคะมีทั้งแครอทมีทั้งกะหล่ำปี
ม ค่ะ ค่ะ อืม อื
แล้วก็มีถั่วงอกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเครื่องปรุงที่ใส่ทุกกระทะหรือว่าทุกครั้งที่กุ๊กเขาผัดเนี่ยเขาก็จะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนแบบทำให้มันคงที่
ก็คือเสิร์ฟมาแบบความร้อนๆต้องทานแบบร้อนๆอืม
ห่อใช่แล้วก็ร้อนๆใช่ค่ะต้องทานร้อนๆถ้าไม่ร้อนบอกทอดใหม่เลยนะคะ
อืมนี่คือจานด่วนของเราด้วยนะคะบอกพิกัดความอร่อยหน่อยค่ะคุณหนึ่งค่ะพิกัดความอร่อยของเราตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
ยินดี ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่ที่ปั๊มปตทอุบลตการนะคะตั้งอยู่บนถนนอุบลตการนะคะทางไปเขมราชเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ติดกับตลาดบ้านประดุกแยกโนนหงทองเลี้ยวซ้ายมาฝั่งตรงข้ามจะอยู่ตรงข้ามกับซอยโรงพยาบาลทางเข้าโรงพยาบาล50พรรษา
ค่ะ ค่ะเจอปั๊มก็เจอค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเจอปั๊มก็เจอแล้วที่จอดรถก็สะดวกสบายสามารถจอดภายในปั๊มได้เลยแล้วก็แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวมาทานอาหารจานเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะโอ้ปั๊มนี้แบบ ใช่
อร่อยๆเข้าไปดูเมนูความอร่อยนี่ติดตามได้ที่เพจไหนคะ
ใช่ เพจชื่อก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่าปตทอุบลตการค่ะ
อืม ค่ะเข้าไปแล้วอย่าลืมนะคะในส่วนของโปรโมชั่นที่คุณหนึ่งได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะเพียงแค่ถ่ายรูปรีวิวภาพฝาผนังนะคะอยู่ด้านข้างของร้านถ่ายรูปมาเช็คอินอยู่ที่ร้าน
ใช่ค่ะ ของร้านด้านข้างร้านใช่ค่ะ ค่ะรับไปเลยค่ะ
รับไปเลยนะคะน้ำ1ขวดฟรีๆกันไปเลยง่ายนิดเดียวไม่ต้องซื้อน้ำดื่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะน่ารักมากๆสำหรับโปรโมชั่นสอบถามเพิ่มเติมค่ะคุณหนึ่งเผื่ออยากให้ออกไปจัดบูธโน่นนี่นั่นประมาณนี้ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะคุณหนึ่ง
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 087 ค่ะ
ค่ะ
877 4422 ค่ะ
ท้ายนี้อยากให้คุณหนึ่งได้เชิญชวนคุณผู้ชมที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ร้านของเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเรามีความตั้งใจในการทำร้านนี้แล้วก็สไตล์ของร้านเนี่ยแตกต่างจาก2สาขาที่ผ่านมาเพื่อว่าเราอยากให้ลูกค้ามีความสุขกับการทานอาหารและเสริมแบบให้รู้จักแบรนด์เราว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้มีแต่หลังบ้านอย่างเดียวเรามีหน้าบ้านที่สามารถลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนะคะไม่ว่าติดต่อเรื่องอะไรก็ตามหรือว่ามีปัญหาในส่วนของการทำอาหารอยากจะมาแบบว่าคุยพูดคุยหรือสอบถามว่าเมนูนี้ทำยังไงเมนูนี้เรียกว่าอะไรทำไมถึงมาเป็นเมนูนี้ก็มาปรึกษากันได้หรือว่าจะแบบ
อืม ค่ะ อื ม
มาทำธุรกิจร่วมกันมารับหมูแดงปอเปี๊ยะหมูหมักหรือว่าจะเป็นในส่วนของหมูสเต๊ะเราก็มีบริการลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะหมูปิ้งไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ยเราพร้อมเลยเราพร้อมร้านเราแบบว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ครบเลย ค่ะ
all in one เลยก็ว่าได้ถ้ายังไงเราอยากให้แวะมา
อืม
ชิมอาหารที่ร้านเราเพราะว่าเราตั้งใจทำทุกจานทุกเมนูบริการลูกค้าค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมแวะเวียนกันมาได้นะคะต้องบอกว่าอาหารรสชาติอร่อยบรรยากาศที่ร้านก็ดีที่สำคัญความสะอาดนี่คือเป็นหนึ่งเลยนะคะเขาการันตีได้เลยที่นี่เลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักครัวคุณย่าแวะมากันได้ภายในปั๊มปตทนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้กิ่งจะพาคุณผู้ชมไปเปิดวาร์ปร้านดีร้านเด็ดในจังหวัดอุบลราชธานีที่ไหนติดตามกันได้ที่นี่เวลาเดิมวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย